รองคู่เอกของรายการศึก พี เค แสนชัยครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ รถเหล็กเจ้าทะเลทองครับจากเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับพบกับไข่มุกขาวปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้จากจังหวัดบุรีรัมย์ กรรมการบุญพาปรากฏผลครับกรรมการผู้ชี้ขาด มวยคู่นี้ เสียโบ๊ทณัฐเดชครับเจ้าของศึกเพชรวิเศษครับจากราชดำเนินครับถอดมงคลให้กับทางด้านของไข่มุกขาวครับ ส่วนรถเหล็กก็มีทีมงานขึ้นมาถอดให้ครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับน้ำหนักเท่า รถเหล็กนี่ชนะหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ชนะเสกสรรเอาเอาตูเจอเจอแข้งขวาครับเจอแข้งขวาแล้วตามด้วยเข่าครับโอ้โหมีแกว่งไปเหมือนกันนะครับรถเหล็กครับในยกที่สองครับ โอ้นี่ไปเผลอครับไปประมาทครับโอ้โห แข้งขึ้นสูงนะครับ ส้นเท้านี่ไปโดนขมับของรถเหล็กครับ ปล่อยตัวยกที่สองมานะครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่อยู่ที่ นะครับหมดยกครับรถเหล็กต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับ โอ้โหเจอแข้งนี้เข้าไปครับมีแกว่งไปเหมือนกันนะครับ ยกสามปล่อยตัวมาครับ รถเหล็กนี่เป็นรองแล้วนะครับในสายตาแฟนมวยนี่มองไปที่ไข่มุกขาวครับราคาแค่เสมอครับ เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมครับที่เกาะสมุยครับ เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับเป็นทั้งคู่เสมอกันมาครับ ทีมงานไข่มุกขาวก็มองว่าแม่เสมอแบบน่าชนะเพราะว่าไปชกกับรถเหล็กในถิ่นครับ วันนี้ครับสบโอกาสในช่วงที่ทั้งคู่รีฟอร์มกำลังเข้าที่เข้าทางครับแม้ว่าล่าสุดรถเหล็กจะแพ้เสกสรรมาที่รัตภูมิสงขลาแต่ก็ไม่เสียของครับ ก้าวเป็นมวยเอกแบบไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับตอนนี้รถเหล็กเจ้าทะเลทองครับ มวยระดับนี้เขาเรียกว่ามวยระดับเกรด เอ บวกครับ ซึ่งเมืองไทยนะมีไม่เยอะ คือขอให้คิวว่างครับมีแต่คนอยากจัดโอ้โหดักแทงเข่าซ้าย เขี่ยขาหน้าแข้งขวาครับรถเหล็ก ถีบซ้ายดีกรีปริญญาโทนะครับรถเหล็ก เอาเจอศอกซ้ายของรถเหล็กเอาเจองัดศอกขวาคืนครับนี่แหละครับทันกันครับ กดแขนกดแขนและตีครับ คือไข่มุกขาวนะกดแขนครับแต่ว่ารถเหล็กเป็นคนตี ตีด้วยเข่า ยอดนี่สองล้านสามแสนสามหมื่นนะครับ ต่างชาติแปดสิบหกคนครับเปิดตัวสมชายเทศรุ่งเรืองครับ เสียแขกแจกทองครับ แต่ก่อนแจกนักมวย วันเปิดตัวนี่แจกทองให้กับแฟนมวยครับที่มีอุปการะคุณสิบแปดเส้นครับชื่นมื่นกันทั่วหน้าครับ แทงมาแทงคืนอื้อ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะงานชักพระประเพณีครับ สุราษฎร์ธานีส่วนบุรีรัมย์บ้านของไข่มุกขาวก็เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับ แลกเข่ากันแล้วครับตอนนี้พยายามแทงไปที่ต้นขานะครับเนี่ยครับทั้งพับนอกพับในครับเหน็บเข้าไปครับ เอาละครับ เริ่มแรงขึ้นมาครับแรงทั้งอาวุธแรงทั้งเสียงเชียร์ครับเจอซ้ายของไข่มุกขาว ฟันศอกซ้ายครับ ถีบซ้ายไว้ครับไข่มุกขาวแล้วแข้งขวาครับ แขนหน้าขาครับ พับในครับแล้วก็กระทุ้งขวา งัดศอกเจอเข่าซ้ายของไข่มุกขาว อัดขวาเข้าไปครับเสียบซ้ายครับแม่ฟันศอกขวานี้ไม่โดนครับลุยต่อครับเจอแข้งขวาของไข่มุกขาวเสียบซ้ายครับเนี่ยครับ ต้องเร็วอะครับมันจำเป็นต้องคิดเร็วทำเร็วครับรถเหล็กแล้วก็หมดยกที่สามครับ ฝากไว้ก่อนเพื่อน ไข่มุกขาวแม้ว่าจะไม่จบปริญญาตรีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปริญญาชีวิตแหละครับ ก้าวขึ้นมาเป็นมวยเอกของแผ่นดินได้รถเหล็กนี่ปริญญาโทครับของแท้เป็นมวยเอกด้วย ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ไข่มุกขาวขยับต่อ ห้าสอง ครับ แม่เป็นความช้าของรถเหล็กนะครับที่จะช้าไม่ได้แล้วครับ ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้ วันนี้นี่มวยนี่ก็มา จาก ค่ายมวยของเสี่ยแขกนะครับ มากันครบเลยนะครับเจ็ดคู่เอกนี่มาทั้งเจ็ดคู่เลยครับ คือแกมีมวยเกรด A บวกเยอะครับเสี่ยแขกเป็นโปรโมเตอร์ที่มีมวยขุมพลมวยในมือมากที่สุดนะครับ หมายถึงว่ามวยของตัวเองเลยครับซ้อมในค่ายเลยเอาดักแทงเข่าซ้ายรวบครับรวบเอวครับ ตีเข่าครับ เข่าแรกเข่า แทงขวามาพยายามแทงขวาโต้ครับไข่มุกขาวครับ รถเหล็กตีเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับเหน็บไปเรื่อยครับ คือรถเหล็กกับมวยเข่าอาชีพ ไข่มุกขาวมวยจังหวะฝีมือครับ ตีซ้ายไปเจอขวาโต้ แล้วก็อัดด้วยขวาครับลูกจบครับ กรรมการบุญพาแยกออกมาครับรถเหล็กลุยต่อ หมัดหนึ่งสอง เอาจะเจอเหลี่ยมของไข่มุกขาวครับแข้งซ้ายครับไข่มุกขาว แทงเข่าโต้ด้วยเข่าตั้งแขนแทงเข่าซ้ายกระแทกหมัดซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายครับไข่มุกขาวครับพยายามจะปัดขาไม่ไปครับ ต่อยลำตัวครับรถเหล็ก ในก็ ล็อกเหนียวเหนียวครับแล้วก็มีโต้ตลอดครับ บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องแฟนมวยครับ คือรายการใหญ่ครับใครก็ต้องมาดูครับเอ้าลื่นลื่นแม่ลื่นหน้าบ้านตัวเองซะด้วยครับมุมน้ำเงินครับเอาเด้งตีเข่าซ้ายครับรถเหล็ก ไข่มุกขาวก็โต้ครับ ดึงมาดึงมาแล้วก็เสียบเจอเข่าขวาของไข่มุกขาวครับ เดินครับแข้งขวา แทงเข่าซ้ายตั้งแขนฟันศอกขวาไม่โดนเอาเจอเข่า ทีไว้เจอแข้งขวาของรถเหล็กครับพยายามเร่งสุดชีวิตครับ ตอนนี้นี่พยายามเหยียบคันเร่งให้มิดที่สุดแล้วครับตอนนี้รถเหล็กอ้าว เร่งมาแต่ว่าไข่มุกขาวก็ยังโต้ตลอดครับนี่ครับเหน็บด้วยขวาครับ เนี่ยตีด้วยขวาอีกทีหนึ่งตีด้วยขวาครับโอ้โหไปช้าครับรถเหล็กครับ แหมช่วงวินาทีสำคัญซะด้วย เดิน อาเจอศอกตีเข่าขวามาครับพยายามจะปัดขาไม่ไปครับถีบซ้าย แข้งซ้ายของไข่มุกขาวครับเอา ต่อยไม่โดนครับเจอเขี่ยขาหน้าซะก่อนครับ แม่จังหวะนี้มันเป็นใจไข่มุกขาวหมดยกที่สี่ เนี่ยครับต่างชาติแปดสิบหกคนครับคนไทยนี่ตรึมจริงๆนะครับแม้ว่าในช่วงสี่โมงเย็นเนี่ย ของสามสิบกันยาครับวันศุกร์สิ้นเดือนรถติด แถมฝนตกอีกต่างหากโอ้โหเป็นความโชคดีของคนกรุงเทพปริมณฑลครับ มีโอกาสที่จะได้สัมผัสพื้นถนนในกรุงเทพเอามัดมัดมัดเอาบนเวทีก่อนครับยกสุดท้าย สิบห้าหนึ่งครับอยู่ที่ไข่มุกขาวต่อครับ รถเหล็กเร่งขึ้นมาครับ เสียบมาเสียบคืน อ้าวตีครับ ดึงมาเด้งตีขวาครับรถเหล็ก ลุยต่อครับแข้งซ้ายนี่ครับออกซ้ายหน้าครับนี่ครับซ้ายหน้าระวังลำบากครับมีเขี่ยขาหน้าอีกต่างหากครับไข่มุกขาวครับ ประเภทมันสมองดีฝีมือจัดจ้านครับถ้าเกิดแกสู้สักอย่างนี่ใครก็ลำบากครับ ไฟล่าสุดนี้แพ้น็อกยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์มานะครับที่ราชดำเนินนะครับไข่มุกขาวครับ อ่านั่นนั่นคือแบบแม่พอเจ็บแล้วไปเลยครับ ไฟไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันครับ แต่พอมาเจอกับรถเหล็กไอ้ที่แบบไม่กลัวนี่ใจดีๆนี่มาหาดูครับ พอไม่กลัวนี่ไข่มุกขาวก็โชว์ฟอร์มแบบนี้ครับ กลับมาฮอตฮิตอีกครั้งหนึ่ง เสียงเชียร์เบาไปแล้วครับ แต่ว่าความพยายามของรถเหล็กก็ยังไม่หยุดนะครับ คือมันหยุดไม่ได้แหละครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ นี่คืออาหมดยกสุดท้ายครับ คือนักสู้ครับ อ่า มีโอกาสได้ใช้บริการกันอีกแน่นอนครับ คือจุดเปลี่ยนน่าจะเป็นจังหวะ วางแข้งขวาของไข่มุกขาวครับ แล้วก็ไปโดนขมับนี่ถึงกับขาสั่นเลยครับ แล้วก็จากนั้นนี่ ก็เหมือนมีแต้มตุนแหละครับมีแต้มตุนในใจครับไข่มุกขาวแล้วก็คอยประคองโต้ครับโต้ทุกอย่าง เข้าป้ายครับ ชนะครับไข่มุกขาวป้อไทยรุ่งเรืองค้าไม้ครับลูกศิษย์ของเสี่ยป๊อบกิรติเตียสังวานครับ